Lactasoy ห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
Lactasoy ห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
เสือ ยังฟังเพลงนี้อีกเหรอ สิบปีแล้วนะ ไม่เบื่อมั้งเหรอ
ไม่รู้เลยว่ามีเพลงใหม่
Lactasoy เขามีเพลงใหม่แล้วเอาไปฟัง ลองดู
Lactasoy หนึ่งสองห้าหิวอีกและดื่ม Lactasoy ดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกัน ดื่ม Lactasoy L A C T A S O Y Lactasoy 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 หนึ่งสองห้าหิวอีกและดื่มแลคตา
ถึงเพลงจะเปลี่ยนไป
แต่ Lactasoy ครองใจไม่เปลี่ยนเลย
เติมความสุขไปด้วยกัน ดื่ม Lactasoy